สวัสดีค่ะ ดิฉันครูสาวนียอดเพชร ครูโรงเรียนเสนารัฐวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยของเราเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในหลาย ๆ วิชา โดยเฉพาะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และมีการให้นักเรียนได้สร้างแรงบันดาลใจของนักเรียนเอง กล่าวคือจะไม่เป็นเพียงผู้รับในทุกๆคนจะทราบในนามของ Passive Learning อีกต่อไป จะปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนโดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนได้ลงมือทำเอง ซึ่งนักเรียนก็จะมีความสุขในการเรียนเรื่องซึ่งกิจกรรมการเรียนการสอนอันนี้เรียกว่า Active Learning ซึ่งวันนี้คุณครูสาวนีได้ขออนุญาตยกตัวอย่างกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยกิจกรรมการเรียนโดยใช้โครงงานสืบเสาะอิสระด้วยตัวนักเรียนเอง มาเป็นกิจกรรมตัวอย่างในกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพาหนูมา เรียนในรายวิชาอะไรเอ่ยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เล่นเกมกันก่อนนะคะเล่นเกมก่อนนะ ถ้าคุณครูชี้อย่างนี้นะด้านนี้คือ มากลางวัน นัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวันพูดพร้อมกัน มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน กลางคืนอยู่ไหนเอากลางคืนอยู่นี่กลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวันไม่เปลี่ยนใหม่เป็น มากลางวันด้านหลัง นัดด้านหน้าและกลางคืนด้านล่าง มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน กลางคืนแหละนัดให้มากลางวัน มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน วันอยู่นี่ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องพืช นักเรียนเห็นเดี๋ยวครูจะเปิดวิดีโอให้ดูก่อนนะคะ เปิดวิดีโอให้ดูก่อนเนาะหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชนักเรียนเห็นไหมอันนี้สีเขียวๆคืออะไรคะ ต้นไม้ สีเขียวๆน่าจะเป็นอะไรเอ่ยเอาไว้ ใบไม้ สีแดงๆคืออะไร แล้วอันนี้ล่ะ ดอกอันนี้คือลำต้นดังนั้นวันนี้เราจะมาเดี๋ยวครูจะเปิดวิดีโอให้ดูก่อนเนาะ
ได้นั่นเองครับ ส่วนหน้าที่ที่ 2 ของรากก็คือทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารที่อยู่ใต้ดินขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชครับ เด็กๆไปดูส่วนที่2กันต่อครับคือลำต้นนะครับลำต้นจะทำหน้าที่ 2อย่างด้วยกันนะครับหน้าที่แรกก็คือชูกิ่งก้านใบนะครับส่วนหน้าที่ 2ก็คือลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชถัดไปครับ
เห็นลำต้นไหม ลำต้นทำหน้าที่อะไรคะ ชูกิ่งก้านใบ อันนี้อะไรคะ
เด็กๆมาดูส่วนที่3กันต่อครับ
อันนี้หนึ่งสอง
ใบทำหน้าที่3อย่างครับ
ใบ
ทำหน้าที่สร้างอาหารทำหน้าที่หายใจและทำหน้าที่คายน้ำครับ
อันนี้อ่านว่าอะไรลูก
ต่อไปเด็กๆไปดูส่วนที่4กันต่อครับ ดอกไม้นะครับดอกไม้มีสีสันสวยงามเพราะว่าต้องการล่อแมลงให้มาผสมเกสรเพื่อทำหน้าที่สืบพันธุ์
มีดอกไหม ไม่มี อันนี้มีดอกไหมเอ่ย จับมือเป็นสะพานไป อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร อันนี้ส่วนประกอบอะไรลูก รากหรือใบหรือต้น ใบ อันนี้ส่วนประกอบอะไรคะ ดอกฉะนั้นอันนี้เราอยากรู้ว่าดอก ทานได้ไหมเราก็จะเป็นไงเก็บตัวอย่างเก็บตัวอย่างให้ เก็บให้ครูหน่อยตัดให้หน่อยหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย อย่าตัดโดนมือโอเค ไปได้แล้วนี่ได้ดอกแล้วนะคะนี่ได้ดอกไหม ได้ดอกไม้ไหมคะสีอะไรเอ่ย กลีบไม่กี่กลีบนับสิ สี่กลีบห้ากลีบไป ดูสิตรงนี้มีดอกไม้ไหม ไม่มี เลย ก่อน